ตานุภาเวนะรัตนะตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคโสกุปัตตวทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาศตุสัพพ
พุทธสาวกทั้งหลาย ท่านเคยนึกสงสัยไหมว่า เราเกิดมาทำไม อะไรเป็นเป้าหมายแท้จริงของชีวิต และเหตุใด จึงได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์เช่นนี้ได้ ทั้งๆที่สิ่งมีชีวิตทั้งหลายในโลกนี้ มีมากมายหลายชนิด แต่ทุกชีวิตก็มีจุดจบสุดท้ายอันเดียวกัน คือเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ตั้งอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง มากน้อยต่างกัน แล้วชีวิตนั้นก็เสื่อมสลายหายไป เป็นเช่นนี้มาตราบนานเท่านาน แต่น้อยคนนักที่จะรู้ถึงแก่นแท้ อันเป็นสาระแท้จริงของชีวิต มนุษย์ได้ชื่อว่าสัตว์ประเสริฐ เพราะมีสมองเลิศกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่การที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ก็เป็นภาวะที่ได้มาโดยยาก เพราะต้องได้รับการพัฒนาทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างต่อเนื่องกันมาเป็นเวลาช้านาน และที่สำคัญอย่างยิ่งคือต้องมีคุณธรรมที่จะทำให้เป็นมนุษย์ได้ หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่า มนุษยธรรม แล้วมนุษยธรรมนั้นคืออะไร มนุษยธรรมก็คือ คุณธรรมที่เป็นปกติของความเป็นมนุษย์ ได้แก่ศีลห้านั่นเอง ซึ่งจะเป็นเครื่องวัดความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับสรรพสัตว์ทั้งหลายว่า มนุษย์มีคุณธรรมที่สูงส่งกว่ามากเพียงใด และนอกจากนี้ยังมีปัญญา มีความสามารถ มีภาวะที่เหมาะสมที่จะใช้ความรู้ความสามารถนั้น ประดิษฐ์ คิดค้น สร้างสรรค์ความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นได้ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ฝุ่นในเล็บมือมีประมาณน้อยนิด เมื่อเทียบกับปริมาณฝุ่นที่มีอยู่ในจักรวาลฉันใด โอกาสที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ก็มีประมาณน้อย เหมือนฝุ่นที่มีอยู่ในเล็บมือฉันนั้น เมื่อการเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากถึงเพียงนี้ เราจึงควรที่จะดำรงชีวิตให้มีคุณค่า สมกับที่ได้เกิดมารับโอกาสอันสุดแสนวิเศษนี้ ด้วยการแสวงหาสิ่งที่เป็นสาระ เป็นความดีงามให้กับชีวิต คนส่วนมากมักหลงเข้าใจผิด ดิ้นรนแสวงหาสิ่งที่ไม่เป็นสาระ โดยเข้าใจผิดคิดว่า
สาธุหลวงพ่อ
เป็นสาระ
ทุกคนนะคะ เพราะว่าป้านั่งสมาธิแล้ว
แสวงหาแต่สิ่งที่เป็นทางใจ
เหมือนมีอะไรมา แฝงป้า น้ำตาร้องไห้
แสวงหารูป รส
ไม่มีสมาธิค่ะ
กลิ่น เสียง สัมผัส
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ธรรมารมณ์ อันเป็นสิ่ง